ภาพรวมแล้ว Commodity Index กำลังจะขึ้นไปเกินกว่า ก่อนเกิดเรื่องโอไมครอนนะฮะ มันก็เลยเป็นประเด็นบวกให้กับเรื่องหนึ่งราคาถั่วเหลืองแอบเห็นมันขึ้นนะฮะ ผมว่า TVO ตอนนี้น่าเก็บนะครับเพราะว่าจัดเป็นหุ้นที่ให้ปันผลดีด้วยแล้วก็ ต่ำเตี้ยลาดดินมานานเริ่มฟื้นแล้ว ท่านลองไปเก็บได้นะครับเพื่อเอาปันผลสูงนะครับสำหรับ TVO นะครับ ทีนี้ Commodity Price ปรับเพิ่มขึ้นครับแต่มันมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ขึ้นฮะก็คือทองเมื่อวานลงดิ่ง ผมก็บอกแล้วว่าขนาดผมเป็นแฟนคลับทองตัวพ่อเลยนะชอบซื้อทองมากนะ แต่ช่วงนี้ผมก็ไม่สบายใจแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วว่าทองมันเริ่มมีแรงกดดันจากเรื่องนึงก็คือ ทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลมันกำลังพุ่งขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย โลกมันกำลังผ่อนคลายเรื่องเงินเฟ้ออยู่นะครับ Real Yield อ่ะมันจะเลยปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่ Real Yield ปรับเพิ่มขึ้นมันก็จะกดดันต่อทองนะครับใน2วันที่ผ่านมา Real Yield เนี่ยมันพลิกจากที่ต่ำกว่าลบ 1% น่ะตอนนี้มันดีดกลับขึ้นมานะครับเหลือแค่ลบ 0.7 นะฮะ Real Yield พุ่งขึ้นมาทีเดียวแรงมากนั่นหมายความว่า bond yield อ่ะขึ้นเยอะแต่เงินเฟ้อยังไม่ขึ้นตามครับ อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงมันเลยขึ้นไงมันก็เลยกดดันทองเพราะนั้นช่วงนี้ทองเลยยังเล่นไม่ได้นะครับไหนจะมีเรื่องของ US ดอลลาร์อีก เสียวไส้มากนะครับอย่างไรก็ตามคนที่เก่งกว่าผมแบบมากๆเลยก็คือเจฟเคอรี่เนี่ย เขาเป็น Head Goldman Sachs เขาเป็น Head Research สาย Commodity ของ Goldman Sachs เนี่ยถ้ายังจำได้คนนี้เขาเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันจำได้ปะ ที่เขาเตือนมาก่อนหน้านี้เมื่อประมาณตอนน้ำมันมันพุ่งปิดปี้ปิดตอนเดือนธันวา เขาก็เคยเตือนมารอบนึงแล้วว่าเฮ้ยวิกฤตพลังงานกำลังจะเกิดขึ้นและน้ำมันมันจะขึ้นนะฮะแม่นมากเลยนะ แม่นมากนะครับรอบนี้เขาก็ยังคงออกมายืนยันว่าเฮ้ยทองคำอ่ะ ก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับการป้องกันเงินเฟ้อนะครับคือเมื่อวานเขาไปให้สัมภาษณ์มาครับกับบูมเบิร์กนะครับ ไปให้สัมภาษณ์เขาก็ยังคงยืนยันว่าน้ำมันจะต้องขึ้นต่อแหละนะครับ เบรนท์ก็น่าจะขึ้นไปอยู่ที่เหนือกว่า80เหรียญต่อบาร์เรลนะครับเฉลี่ยทั้งปีปีนี้ก็อยู่เหนือกว่า80แล้วแหละนะครับ ก็ แต่เขาก็ยังย้ำว่าทองคำอ่ะเฮ้ยเขาก็ยังชอบนะน่าจะเป็นตัวที่ไว้ป้องกันเงินเฟ้อนะครับ ทีนี้พอดูเงินเฟ้อปัจจุบันครับ แผ่วเห็นไหม2วันที่ผ่านมากับแผ่ว แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะถ้าน้ำมันยังขึ้นไปอย่างนี้อยู่ตัว break even inflation ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้น5ปีระยะยาว10ปีหรือว่าตัว 5 year forward inflation เนี่ยมันจะขึ้นไหมนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์เงินเฟ้อมันดูแผ่วบางลง นะครับกำลังเริ่มดูแผ่ว ซึ่งตรงนี้ถ้ามันแผ่วอีกไปเรื่อยๆนะความกลัวเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดมันก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงนิดนึงใช่ป่ะแม้ว่าเราจะมั่นใจว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆมีนาแต่เขาอาจจะขึ้นแค่3ครั้งในปีนี้ก็ได้นะครับ คือถ้าเราไปดูกันที่การให้สัมภาษณ์ของเจมส์บูลลาร์ด เจมส์บูลลาร์ดบอกว่าอะไรเจมส์บูลลาร์ดบอกว่าเฮ้ยขึ้นดอกเบี้ยมีนาคมนี้ไปก่อน นะครับขึ้นไปก่อนแล้วเราค่อยมาพิจารณากันใหม่ก็ได้ถ้าเงินเฟ้อมันเริ่มแผ่วลงมา การขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนเนี่ยมันจะเปิด room ไงเปิด room ในการที่เราใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายได้ในอนาคต นะครับตอนนี้คือขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนแล้วก็เราค่อยรอดูทิศทางเงินเฟ้อไม่ใช่มารอทิศทางเงินเฟ้อก่อนแล้วค่อยมาตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยไม่ต้องรอแล้วขึ้นดอกเบี้ยมีนาคมนี้ไปเลยนะฮะแล้วก็มารอดูเรื่องของ inflation กันอีกทีหนึ่งเพราะว่า inflation อาจจะแผ่วลงมาก็ได้ตอนนั้นเราก็ค่อยคงอัตราดอกเบี้ย เราก็ไม่ต้องขึ้นต่อ นะครับเคลียร์ไหมฮะ เนี่ย นะครับ ประมาณนั้น นะครับ ผมเล่าไปเล่ามาผมก็ยังเหนื่อยเลยนะครับโอ้ยหายใจไม่ทันแล้วเนี่ยนะครับสรุปแล้วนะครับก็เราก็คงต้องรอดูทิศทางเงินเฟ้อครับคือดอกเบี้ยมีนาคมนี้คงมาแน่นะครับแต่ถ้าเงินเฟ้อมันไม่ได้พุ่งขึ้นอีกเนี่ยเป็นไปได้ว่าเฟดก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วก็จริงนะแต่อาจจะไม่ได้ถี่ อย่างที่เราเริ่มกลัวก็ได้นะครับทีนี้ถัดมาครับมันมีคนถามถึงกองทุนเวียดนามปีนี้จะเป็นยังไงผมว่ามันก็เล่นได้แหละเมื่อวานแข็งแกร่งเห็นปะเวียดนามไม่ลงนะฮะ ก็สมกับเป็นหนึ่งในเรือธงของปิงปิงนะกองทุนเวียดนามนะครับ ถือว่าช่วยได้มากนะเพราะว่าปีในพอร์ตผมมันมีทั้งกองทุนรวมเวียดนามมีทั้งจีนใช่ไหมมีทั้งจีน A share แล้วก็ All share ด้วยนะก็โดนตัว All share เนี่ยซัดไปหนักหน่วงมากตัวพวก China H share เนี่ยซัดไปหนักหน่วงนะครับก็ได้ยังดีที่ได้เวียดนามมาช่วยพอร์ตนะครับ ก็มีคนถามถึงเรื่องเวียดนามมาครับผมมองว่าปีนี้เวียดนามมันจะมีความเสี่ยงเรื่องนึงครับกับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับก็มีการปรับคาดการณ์แล้วนะครับว่า net change ในปี 2022 CPI ของเวียดนามจะพุ่งแรงมากที่สุดในเอเชียนะครับเนี่ยแหละจะเป็นอุปสรรคนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นเขา มีสิทธิ์ที่จะเกิด bubble แล้วก็คว่ำได้นะครับดังนั้น ประมาทไม่ได้เลยกับเวียดนามในครึ่งหลังของปีนี้นะครับ ครึ่งแรกมันคงขึ้นไปแหละแล้วขึ้นไปพร้อมๆกับเงินเฟ้อ นะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยนะฮะว่าเวลาเงินเฟ้อในเวียดนามมันพุ่งขึ้นมาทีไรก็ตลาดเขามักจะมีสิทธิ์แตกได้นะครับ กลยุทธ์ในวันนี้นะครับสรุปแล้วทำยังไงดีล่ะนะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นตัวฟิวเจอร์ผมไม่รีบร้อนเข้าไปกระทำการใดๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน Derivative Warrant หรือในตัวฟิวเจอร์เองนะครับ Set 50 Future หรือตัว DW ตัว N50 41 C อะไรก็แล้วแต่ ไม่แตะเพราะว่าผมได้ตังค์มาแล้วนะครับสไตล์ผมก็คือถ้าได้ตังค์มาแล้วจากการเล่นอนุพันธ์ อยู่ก็ได้ปวดอยู่เฉยๆนานๆค่อยชกทีไม่ต้องชกทุกวันไม่ต้องแสวงหาโอกาสทุกวันนะครับ ผมก็จะเก็บเงินที่เพิ่งได้มา20กว่าจุดในรอบนี้ต่อไปนะครับ เรื่องของการ long ใน future มันเป็นการเล่นอนุพันธ์มันเป็นศาสตร์และศิลป์นะฮะบางคนถนัดเล่นทุกวันนั่นคือท่านนะฮะแต่ผมเนี่ยถนัดแบบนานๆชกทีแต่ชกแล้วขอให้ได้ตังค์นะครับชกแล้วขอให้ได้ตังค์ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ลองเข้าไปที่968ปิดที่ประมาณ993นะครับ ก็ได้กำไรมาประมาณ25 point นะครับก็อยู่เฉยๆมา 2-3 วันละนะครับ ก็ยังแนะนำว่าฟิวเจอร์ตอนนี้ผมไม่ทำอะไรนะครับรอไปก่อนนะครับยังไม่ได้เห็นถึงความได้เปรียบอย่างชัดเจน นะครับเพราะว่าตัว Set 50 ตอนนี้มัน16 1983 ใช่ไหมครับ Set 50 983 ตัว CDH เนี่ยมัน 979 มัน basis มันห่างแค่4 point มันธรรมดาไปมันยังไม่เหมาะที่ผมจะเข้าไปลองนะครับ ส่วนตัว DW พวก ดาวโจนส์ DJI SPX NDX ผมคิดว่าวันนี้ น่าสนนะครับถ้าท่านอยากจะไปเปิด long call ในตัวSPX ก็สามารถทำได้นะครับ SPX 41 นะฮะ C 2203T ก็ลุ้นเด้งได้นะผมคิดว่าวันนี้ควรมีเด้งนะฮะแต่ความมั่นใจผมไม่ได้สูงมากนะครับคือมันใช้แค่คำว่าถ้าอยากท่านอยากทำผมก็ว่าก็ไม่ได้อะไรก็ลุ้นได้อะแต่ถ้าเป็นผมผมอยากจะรอถ้าใจจริงๆอ่ะอยากจะรอเพราะว่าความมั่นใจไม่ค่อยมี ก็กลัวเหมือนกันลงมาแล้วเพิ่งจะนิ่งๆอยู่วันเดียวแล้วเข้าไปรอเด้งเลย มันอาจจะพลาดได้นะฮะ นะครับ คือเชื่อว่าวันนี้มันมีเด้งอ่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเด้งเยอะเด้งน้อยนะครับการเด้งวันนี้มันเป็นแค่อาการเขาเรียกว่า อาการแบบ อาการฟื้นหลังจากที่มันเกิดอาการเข่ากระตุก เมื่อวานนะฮะ แค่นั้นเองมันเป็นแค่แบบเข่ากระตุกอ่ะในเมื่อพอมันเป็นเข่ากระตุกผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะกระตุกได้เยอะไหมก็ ถ้าดีที่สุดก็อยู่เฉยๆไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยผมว่าต้องเริ่มเก็บนะครับตัวที่ผมคิดว่าเมื่อวานมันลงมาซะหน้าเอาเนี่ยก็คือ TTB คือ TTB เลยต้องเอา TTB Tisco ก็ต้องเอา Land and House ก็ต้องเอา อะไรก็ตามที่ปันผลงามๆแล้วเกี่ยวกับดอกเบี้ยขาขึ้นได้ประโยชน์อย่าง TTB Tisco ก็คือต้องเอา KKP ก็น่าเอา คือต้องเอาอ่ะ นะฮะ แบมก็เอานะฮะ อะไรที่น่าเอาอีก Advance เนี่ย Advance InTouch อย่างเงี้ยคือลงมาคือน่าเอานะฮะ ส่วนเมื่อวานที่มีแนะนำหุ้นเล็กให้จับตามอยู่ 2 ตัวคือ PTG กับ EPG ใช่ไหมครับ EPG ทำตัวดีดีมากเลยขึ้นต่อนะครับ PTG ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ส่วนตัว iTel ก็ขึ้นต่อเนาะยังดูดีนะครับ ก็ผมก็คง let profit run ต่อไปได้แหละ ถ้ามันหักหัวเมื่อไหร่ก็ขายอ่ะนะครับ แล้วก็ RCO RCL อะไรก็ยังถือได้นะครับ XO ก็ยังถือได้นะครับ ไม่น่ามีปัญหานี่คือกลุ่มพวกกลุ่มเล็กนะครับ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยที่ติดตามกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ